ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Not Life Advice นะครับ Channel ที่จะ มาแชร์มาเล่าถึงเกร็ดความรู้ต่างๆนะฮะ และคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง Myers-Briggs Type Indicator หรือที่หลายคนรู้จักกันในศาสตร์บุคลิกภาพ สิบหก แบบนั่นเองนะฮะ แล้วคลิปเนี้ยก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ชาว Sentinels แล้วนะ หรือที่พี่ภูมิเรียกว่าชาวสีฟ้านะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย ESTJ ISTJ ESFJ แล้วก็ ISFJ นั่นเองนะฮะ ใน part หนึ่งของซีรีส์นี้นะ เราได้ไปทำความรู้จักคร่าวๆ เป็น Overview ของชาวสีฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ใน part สองเราได้ลงลึกถึงเหตุผลที่มาของพฤติกรรมของชาวสีฟ้า ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ ใน อี พี ที่ หก และ เจ็ด นะ และใน part สามนี้นะครับ พี่ภูมิจะมาเล่าว่าทั้ง สี่ บุคลิกของชาวสีฟ้าเนี่ย มันเป็นยังไงต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างของชาวสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็จะมาให้มุมมองว่าชาวสีฟ้าเนี่ยเขามองโลกกันยังไงนะครับ พี่ภูมิก็ขอบอกก่อนนะฮะว่าตัวอย่างที่พี่ภูมิยกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะว่าเขาเป็นสีฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีของพฤติกรรมของชาวสีฟ้านะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่พูดมาใน อี พี ที่ หก และ เจ็ด นะว่าชาวสีฟ้าเนี่ยต้องการจะ contribute หรือว่าช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แต่ว่าเขาเอาอะไรมาช่วยเหลือกันนะ ถ้าอยากจะให้ตอบนะครับ พี่ภูมิจะขอแยกชาวสีฟ้าออกเป็น สอง กลุ่มเนาะ กลุ่มที่ใช้ตรรกะหรือว่า thinking ตัดสินใจนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือว่า feeling ตัดสินใจนะ ซึ่งในกลุ่มที่ใช้ thinking เนี่ยจะมีตัว T อยู่ใน type code นะครับก็คือ ISTJ แล้วก็ ESTJ นะ จะใช้การตัดสินใจแบบ extroverted thinking ซึ่งไอ้เจ้า extroverted thinking เนี่ยนะครับ มันช่วยให้เราจัดการจัดระเบียบวัดผลสิ่งต่างๆนะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรานั่งคุยงานบนโต๊ะเนาะ บางทีเราก็จะเอามือถือเอากระเป๋าตังค์ปากกากุญแจรถหรือสมุดโน้ตเนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะครับ บางทีเราก็อยากจะมีความแบบอยากจัดระเบียบของเหล่านี้เราก็จะแบบค่อยๆเรียงมันให้แบบองศาตรงกันทุกชิ้นให้แต่ละอันเนี่ยมันห่างกันเท่าๆกันเนี่ย อันนี้คือเรากำลังใช้ extroverted thinking อยู่นะ แล้วคนที่ใช้ extroverted thinking เนี่ยยังแสวงหาประสิทธิภาพในทุกๆเรื่องนะครับ เรื่องของการจัดการทรัพยากรต่างๆนะ มันยังทำให้เราเนี่ยใช้ Microsoft Excel เก่งด้วยนะครับ ซึ่ง ISTJ แล้วก็ ESTJ เนี่ยก็ใช้ skill นี้แหละฮะในการช่วยผู้อื่นเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือกลุ่มที่ใช้ feeling นะมีตัว F อยู่ใน type code นะครับก็คือ ISFJ แล้วก็ ESFJ นะ จะใช้การตัดสินใจแบบ extroverted feeling นะ ซึ่งไอ้เจ้า extroverted feeling เนี่ยมันทำให้เราอยากจะทำเพื่อส่วนรวม อยากจะเป็น emotional support ให้ผู้อื่นนะครับ เก่งเรื่องการ connect กับผู้อื่น การสร้างความสมานฉันท์ปรองดอง การสานปัญหารอยร้าวต่างๆนะ ชาว ISFJ แล้วก็ ESFJ เนี่ยก็จะใช้ skill เหล่านี้แหละนะครับในการช่วยผู้อื่นนั่นเองนะฮะ เอาละครับ ตัวแรกนะฮะ ESTJ นะฮะหรือว่า Executive นะ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยอ่ะก็จะออกแนวแบบผู้บริหารนะครับ จะหนักไปทางด้าน extroverted thinking ก็จะเน้น skill ในการจัดการจัดระเบียบนะครับ เก่งด้านการสั่งการการบริหารนะ มีความเป็น boss ให้ความสำคัญกับมาตรฐานการทำงาน การผลิต การประหยัดทรัพยากรนะครับ การบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เก่งด้านการจัดระเบียบจัดระบบนะครับ มีความเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์นะ เพื่อความมั่นคงยั่งยืนขององค์กรของสังคมครอบครัวนะครับ มีความยืนหยัดมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายเนาะ ซึ่ง ESTJ เนี่ยเขาจะใช้ทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีความรู้มีประสบการณ์ในการเตรียมการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับอุปสรรคต่างๆเนาะ เก่งเรื่องการจัดการปัญหาที่มันยุ่งเหยิงให้เรียบร้อยลงนะครับ โดยการใช้มาตรฐานแล้วก็ระบบ ยกตัวอย่างเช่นพวกระบบ ไอ เอส โอ เป็นต้นนะครับ เขาจะต้องการความรู้สึกว่าฉันเอาอยู่ everything is under control นะ มีความฟินที่จะเซตระบบแล้วปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ขยันพึ่งพาได้ มีทัศนคติที่ต้องทำงานหนักนะครับ ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า แล้วไอ้ความ bossy เนี่ยก็คือเวลาเขาเห็นว่าปัญหามันจะต้องแก้ยังไงอ่ะก็จะทำตามนั้นเลยนะครับ จนคนอื่นนะอาจจะอึดอัดแล้วก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ESTJ เนี่ยเขาก็เปิดรับความคิดเห็นอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เหมือนกับชาวสีฟ้าทั่วๆไปนะครับ ท่าทีก็จะออกแนวแบบเรียบร้อย เป็นผู้ดีไม่กระโตกกระตาก formal อยู่ในร่องในรอยเนาะ แล้ว ESTJ เนี่ยเขาก็อยากที่จะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนอื่นๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดเนี่ย คือการทำตัวให้เข้าตามตรอกออกตามประตู ตามประเพณีตามขนบธรรมเนียมที่ดีเนี่ยก็เพราะว่ามัน safe นะครับ มันไม่เสี่ยงนะ แล้วมันก็เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยรวมด้วยเนาะ ก็จะเป็นคนที่คำนวณความเสี่ยงนะครับ คิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ จะพึ่งพาประสบการณ์ตัวเองเป็นหลัก แม้กระทั่งเวลาที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะเช็คว่าสิ่งนั้นอ่ะมันถูกไหมมัน align กับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ESTJ เนี่ยจะเป็นคนที่ commit กับความสัมพันธ์กับคนอื่นๆสุดๆไปเลยนะฮะ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์มากๆ ทั้งครอบครัวเพื่อนคู่รักนะครับ แต่จะออกไปแนวแบบชอบสอนชอบถ่ายทอดวิชาความรู้ประสบการณ์ชีวิตนะ เพื่อให้คนรอบๆตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ESTJ ก็จะคาดหวังในตัวคนอื่นสูงเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าไปรวมกับนิสัย bossy แล้วอ่ะมันก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ด้วยอ่ะอึดอัดได้นะครับ จะรู้สึกว่าถูกยัดเยียดได้ ESTJ เนี่ยเป็นคนโซเชียลนะ จะเป็นคนชอบที่จะ connect กับผู้คนอยากจะอัปเดตเสมอๆว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นอกจากจะชอบ support คนอื่นแล้วเนี่ย ESTJ ก็อยากได้ support จากคนอื่นๆเช่นกันนะครับ คือชอบความรู้สึกว่ามัน safe ว่าฉันมีที่พึ่งอะนะ แต่ ESTJ ก็จะแสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็จะแสดงความรัก ความเป็นห่วงเป็นใยผ่านการช่วยเหลือด้านงาน การแสดงความรับผิดชอบ ผ่านการจัดการนู่นนี่นั่นให้ซะมากกว่า ซึ่งถ้าสนิทกันมากๆแล้วเนี่ย ESTJ ก็จะทิ้งมาดขรึม แล้วก็มาแสดงความ relax บางครั้งก็จะทำตัวตะมุตะมิออกมาให้เห็นได้เหมือนกันนะ คือเขาก็มี soft side ที่อบอุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ชอบที่จะนึกถึงความทรงจำดีๆ กับเพื่อนฝูงครอบครัวนะฮะ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งนะ โดยเฉพาะถ้าตัวเองรู้สึกแย่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยบอกให้ใครรู้นะครับ โอเค คนที่สองนะครับ ISTJ นะ หรือว่า Logistician นะครับ ตามที่พี่ภูมิเคยบอกนะ ไอ้ Logistic เนี่ยมันคือการจัดแจงการเตรียมพร้อมสิ่งต่างๆ ให้งานใหญ่มันสำเร็จนะครับ ซึ่ง ISTJ ก็จะเหมือนกับ ESTJ นะครับ แต่ว่าจะหนักไปในเรื่องของรายละเอียด การใช้ความทรงจำแล้วเอาเรื่องการจัดการเรื่องประสิทธิภาพมาเสริมนะครับ เก่งด้านการวางแผน การวัดผลควบคุมมาตรฐานทำงานให้เป็นระบบนะฮะ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เป็นคนละเอียดระมัดระวัง แล้วก็จะคอยสังเกตความไม่ถูกต้องในระบบ ความเลินเล่อความผิดพลาดต่างๆนะ เก่งด้านการบริหารควบคุมแล้วก็การบังคับใช้กฎต่างๆนะครับ ISTJ ก็จะเป็นคนที่ขยันอดทนนะ พึ่งพาได้นะครับ มีความรับผิดชอบสูง มีเหตุมีผล ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง แล้วก็ไม่เพ้อเจ้อด้วยนะ ISTJ เนี่ยจะเก่งมากนะครับ เรื่องการวางแผน การเตรียมการล่วงหน้า เพื่อที่จะรับมือกับอุปสรรคต่างๆ เป็นคนที่มีระบบระเบียบอะเป็นคนละเอียด ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดขึ้นนั่นเองนะครับ จะเป็นคนที่รักษาเวลารักษามาตรฐานนะไอ้คำว่าส่งงานเลทหรือทำงานไม่เสร็จเนี่ยไม่อยู่ในพจนานุกรมของ ISTJ เลยนะครับ ซึ่ง ISTJ อ่ะจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางให้งานมันเสร็จตรงเวลาเสร็จตามมาตรฐานนะ จะมีนิสัยที่แบบเอางานก่อนอ่ะเสร็จแล้วค่อยเล่นนะครับ ผิวเผินก็จะดูเป็นคนซีเรียสมากเลยนะ แต่ก็เหมือนชาวสีฟ้าทุกคนนะครับ ก็คือเขาก็มีความอารมณ์ขันในตัวเหมือนกันนะ มีความแบบฉันก็สนุกเป็นเหมือนกันนะ ก็จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงปรี๊ดเลยนะฮะ จะทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ คือถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ทำหน้าที่ลูกที่ดีนะ ถ้าอยู่ที่ทำงานก็จะเป็นเจ้านายที่ดี พนักงานที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ แล้วก็จะช่วยเหลือคนอื่นๆอ่ะผ่านบทบาทของตัวเอง เช่น ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะช่วยลูกๆอย่างดีที่สุดนะครับ แค่นี้ก็ฟังดูเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับ ISTJ อ่ะเท่านี้มันยังไม่พอนะ พวกเขาจะสรรหากลุ่มคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาคม สโมสร หรือว่างานจิตอาสาเนี่ย เพื่อที่จะเข้าไปทำงานไป service อีกนะฮะ ซึ่งการที่ได้ทำงานรับใช้สังคมและผู้อื่นเนี่ย มันเป็นการเติมพลังงานให้ ISTJ เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าชอบทำตัวให้เป็นประโยชน์จัดอะ มีความภาคภูมิใจในหน้าที่การงานนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ยึดความถูกต้องคุณธรรมความดีเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นคนที่คิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ วางระบบย่อยงานเก่ง ก็เหมือนกับ ESTJ คือใช้ประสบการณ์ตัวเองเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ พยายามที่จะเรียนรู้เพื่อเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์อะ เก่งเรื่องการแยกงานออกเป็นชิ้นๆนะครับ หาว่าจุดโหว่อยู่ตรงไหน ระบบขาดอะไรต้องเติมอะไรบ้าง แล้วจะมี moment แบบรู้งี้ คือไอ้ตอนที่ฉันทำอ่ะ ฉันยังไม่รู้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันรู้แล้วนะ ถ้ารู้เงี้ยฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก น่าเสียดายจังเลย ในเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ก็จะชอบที่จะทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นนะ ทำตัวให้มีความรับผิดชอบ มีประโยชน์นะครับ อยากที่จะสร้างชีวิตที่มั่นคงให้แก่คนรอบข้าง ชีวิตนี้มีแต่ให้นะ โดยเฉพาะกับครอบครัวลูกๆ หรือแม้กระทั่งลูกน้องที่ทำงานน่ะ ซึ่งการทำให้คนอื่นก็จะมาในรูปแบบที่เป็นประโยชน์นะครับ เรื่องการเรื่องงาน ซึ่งมันดีนะครับ แต่บางครั้งก็ลืมไปว่าไอ้ความสัมพันธ์น่ะ มันก็ต้องมีความรู้สึก ความใกล้ชิด ความอบอุ่น ความสนิทกันด้วยนะครับ ฝ่ายที่เขาได้รับเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกสนิทกับ ISTJ ก็ได้นะ ส่วนเรื่องการทำตัวให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นน่ะ ISTJ ก็จะมีความคาดหวังว่าคนอื่นๆต้องทำตามนะครับ ซึ่งถ้าคนอื่นไม่ทำแล้วอ่ะ ก็จะมองว่าพวกเขาแบบไม่มีความรับผิดชอบอ่ะ กับคนรักคนสนิทนะครับ ก็จะมีความซื่อสัตย์อย่างมากเลยนะ เสมอต้นเสมอปลาย thoughtful นะครับ เป็นห่วงเป็นใย เป็นคนเก็บอารมณ์เก่งเหมือน ESTJ นะ แล้วก็จะไม่ค่อยเป็นคนโรแมนติกด้วย นอกจากนี้นะครับ ISTJ ก็ยังต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อจะทบทวนกับตัวเองว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วพรุ่งนี้จะเตรียมพร้อมยังไงดีนะ ESFJ หรือว่า Console นะครับ มันก็แปลว่าการดูแลเอาใจใส่นะ การเป็นที่ปรึกษานะฮะ ESFJ เนี่ยจะหนักไปในเรื่องของการทำเพื่อความรู้สึกส่วนรวมนะฮะ เน้นการบริการ การให้ความช่วยเหลือ เติมเต็มความต้องการของผู้อื่นนะ จะเก่งเรื่องการจัดหาจัดการสิ่งต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้อื่นนะครับ เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นอย่างจริงจังนะ เป็นคนที่อบอุ่นเอาใจใส่ต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่น มีนิสัยที่เป็นมิตรเข้าถึงง่ายนะครับ ชอบออกสังคม แล้วก็จะ commit กับ relationship นะครับ แล้วก็ชอบที่จะ please เอาอกเอาใจคนอื่นนะ ซึ่ง อี เอส เอฟ เจ เชื่อว่าทำอย่างนี้แล้วอ่ะจะได้เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างนะครับ อี เอส เอฟ เจ ยังเก่งด้านการสานสัมพันธ์ การเกื้อหนุนให้เกิดความแน่นแฟ้น ปรองดองสามัคคีนะครับ อี เอส เอฟ เจ เนี่ยจะให้ความสำคัญกับการ connect นะ ชอบที่จะรู้จักผู้คนผู้คุยกับผู้คนเพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัว หรือว่าความรู้ความคิดต่างๆนะครับ ชอบที่จะบริหารคนชอบรับฟังปัญหาของผู้อื่น แล้วก็เป็นคนจริงใจชอบช่วยเหลือ support เพื่อนๆ ให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะ เวลาคนอื่นได้ดีก็จะแสดงความยินดีแบบจริงใจจริงๆนะครับ จำไว้เลยนะครับว่าถ้า อี เอส เอฟ เจ ชมคุณเมื่อไหร่อ่ะแปลว่าเขาจริงใจนะ เขาไม่ได้เสแสร้งหรือประชด แล้วก็ไม่ได้แอบซ่อนความอิจฉาไว้เลยนะครับ สำหรับ อี เอส เอฟ เจ เนี่ยการพบปะผู้คนคือชีวิตจิตใจเลยนะฮะ ชอบให้ชีวิตเนี่ยรายล้อมด้วยผู้คนนะ ชอบเป็นสะพานเชื่อมคนเข้าด้วยกัน แล้วก็จะเป็นคนที่เกลียดความเหงาความโดดเดี่ยวสุดๆเลยนะ อี เอส เอฟ เจ ก็จะจำได้ว่าใครชอบอะไร ใครให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ เหมือนจะจำ preset ของทุกๆคนไว้ใน hard drive อะ จะจำวันเกิดคนอื่นได้นะครับ ก็จะเป็นคนแรกๆที่จะไปอวยพร หรือแม้กระทั่งจัดงานเซอร์ไพรส์ให้นะ คนที่ใช้ extroverted feeling เป็นหลักอย่าง อี เอส เอฟ เจ แล้วก็ อี เอ็น เอฟ เจ เนี่ย จะมีความอยากที่จะทำให้ทุกคนนะเป็นสุขนะครับ เอาคนอื่นเป็นที่ตั้งนะ เสียสละเรื่องของตัวเองไปทำเรื่องของคนอื่นก่อนนะครับ จนบางครั้งอ่ะก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็น้อยใจว่าเฮ้ยทำให้ตั้งเยอะแล้ว แต่ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้อะไรเลยนะ หนักเข้าก็จะรู้สึกเหมือนโดนหลอกใช้นะครับ ถ้าเครียดเนี่ยก็จะชี้นิ้วว่าคนอื่นว่าเฮ้ยยูไม่ยอมช่วยเลยทำไมยูแบบเห็นแก่ตัวจังเลยนะครับ
Oh no!
อี เอส เอฟ เจ เนี่ยอยากให้ชีวิตตัวเองราบรื่นนะครับ กราฟชีวิตเนี่ยขอแบบเป็นเส้นตรง smooth smooth ไม่ต้องเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะ ทั้งเรื่องการงานครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบ conflict จะระมัดระวังตัวเองมากๆเลยนะ กลัวว่าจะไปทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ จะมองความสัมพันธ์แบบ give and no take อ่ะ ให้ความสำคัญกับการแบ่งปันกันนะครับ เชื่อว่าผู้คนอ่ะควรจะช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ แม้กระทั่งในที่ทำงานอ่ะก็จะ treat คนเสมือนครอบครัวเลยนะครับ อี เอส เอฟ เจ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่สนิทลึกซึ้งกับคนเยอะนะ แล้วก็จะเป็นคนที่ยึดติดกับความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่ามันจะแย่ก็จะไม่ยอมปล่อยนะครับ เป็นคนโรแมนติกนะ ชอบแสดงความรัก ชอบ spend time มีความคาดหวังว่าคู่รักอาจจะต้องทำนู่นทำนี่ด้วยกันตลอดเวลานะ ในระยะยาวก็คือแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ด้วยกันอยู่กันจนแก่เฒ่าเลยนะฮะ ซึ่งทั้งหมดที่พี่ภูมิพูดไปอ่ะก็ทำให้ อี เอส เอฟ เจ เนี่ยเป็นนักบริการที่เก่งมากเลย โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ISFJ หรือว่า Defender นะ ก็จะเหมือนกับ ESFJ นะครับ คือทำเพื่อความรู้สึกส่วนรวมนะ แต่ว่าจะเน้นไปด้านรายละเอียด attention to detail ซะมากกว่านะครับ คือเน้นการอุทิศตนเพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงปลอดภัยให้แก่ครอบครัว คนรอบข้างแล้วก็เพื่อนฝูงนะครับ ทั้งผลักทั้งกันน่ะ คือพยายามจะเตือนว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนเขาไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะเก่งด้านการเตรียมการคอยสนับสนุนผู้อื่น การจัดแจงจัดการให้ผู้อื่นสำเร็จเป้าหมายเนาะ ชอบที่จะช่วยเหลือบริการผู้อื่นนะครับ เป็นคนเงียบๆสุภาพเรียบร้อย เป็นมิตร ชอบปิดทองหลังพระนะ ทำงานเบื้องหลัง ไม่ค่อยชอบอยู่กลางสปอตไลท์ ไม่ชอบอยู่กลางจุดสนใจของผู้คนนะครับ ซึ่ง ISFJ เนี่ยก็จะคอยสังเกตรายละเอียดในแต่ละตัวบุคคลนะ เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ จะจำได้ว่าเขาต้องการอะไร อะไรที่สำคัญสำหรับเขานะครับ ก็เลยจะเก่งในเรื่องของการบริการการ support นะ ซึ่งในการบริการการ support เนี่ยไม่ได้เป็นแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเป็น customize เลยนะฮะ tailor support เลยนะ แล้วก็จะรู้ช่องทางว่าทำยังไงให้คนอื่นมีความสุขนะครับ เก่งเรื่องมารยาทกาลเทศะอะไรควรทำไม่ควรทำ เก่งในเรื่องของการทำตามระบบ เก่งในเรื่องของการเตรียมการ การจัดการโลจิสติกต่างๆนะ ซึ่ง ISFJ อ่ะก็จะถูก taken for granted บ่อยนะครับ เพราะว่างานต่างๆเนี่ยมัน run แบบ smoothly อ่ะ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีนะ ก็จะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความขยันเหมือนชาวสีฟ้าทั่วๆไปนะครับ ชอบทำตามธรรมเนียม ชอบอยู่ใน safe zone นะ ซึ่งถ้าต้องออกจาก safe zone หรือไปทำอะไรที่มันผิดแปลกไปอ่ะก็จะเครียดเลยนะครับ ชอบเตรียมพร้อมก่อน ชอบไปก่อนเวลา แล้วก็ไม่ชอบการทำงานแบบไฟรนก้นนะฮะ เก่งเรื่องการจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นเรียบร้อย เป็นไปตามขั้นตามตอนนะครับ เหมือนชาวสีฟ้าตัวอื่นๆนะ เวลาไปเจออะไรใหม่ๆ ก็ต้องเก็บเอามาเปรียบเทียบกับข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ก่อนนะครับ แล้วก็จะเหมือนกับ ESFJ คือจะมี preset ความต้องการของคนรอบตัวเก็บไว้ใน database นะฮะ ภายนอกเนี่ยก็จะดูเป็นคนง่ายๆ นิสัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้าง ถ่อมตน ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ จะเป็นคนไม่สู้คน ยอมคนมากเกินไป ซึ่งมันก็ทำให้ ISFJ อ่ะถูกเอาเปรียบหรือว่าหลอกใช้ได้ง่ายนะครับ
Oh no!
แล้วก็จะไม่ชอบ conflict แต่ยิ่งไม่ชอบอ่ะก็ยิ่งจะเอากฎเกณฑ์มาอ้างนะครับ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ conflict เนี่ยมันเลยเถิดไปอีกนะ ในความสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นคนที่รักความถูกต้อง ให้ความสำคัญกับความรู้สึก การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ จะลงทุนกับความสัมพันธ์นะ เป็นคนที่อบอุ่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แล้วก็อยากที่จะเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ แล้วถ้ามีคนมาวิจารณ์ก็จะเสียใจนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า fail ที่ทำให้คนคนนั้นน่ะผิดหวังนะ ลึกๆแล้วนะครับเขาก็ต้องการ positive comment น่ะต้องการคนชมทำอะไรก็ได้ที่ให้รู้สึกว่าเขาอ่ะมีความสำคัญบ้างนะครับ หรือถึงแม้ว่าจะไม่มีใครชมก็ไม่เป็นไรนะก็ยังคงจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะครับ จะเป็นคนเงียบๆคือถ้าโอเคกับใครอ่ะก็อยากที่จะรู้จักคนนั้นแบบให้มันลึกซึ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ ISFJ อ่ะจะเปิดอกต่อเมื่อสนิทกันจริงๆเท่านั้นนะครับ กับแฟนเนี่ยจะเป็นคู่คิดคู่สร้างนะคือชอบช่วยเหลือสนับสนุนคู่ของตัวเองอ่ะแต่ว่าก็อาจจะกลายเป็นแบบยึดติด dependent นะครับ การมีน้ำใจต่อกันการคิดใจเขาใจเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใน relationship เลยนะ แล้วมันก็เป็น two way street นะครับก็คือว่า ISFJ อ่ะก็หวังว่าจะได้รับสิ่งเหล่านี้จากคู่รักเหมือนกันด้วยนะ ISFJ ก็ต้องการเวลาส่วนตัวเหมือนกันนะครับคือต้องการทบทวนตัวเองเหมือนกันนะ อ่าล่ะตอนนี้พี่ภูมิจะมายกตัวอย่างของชาวสีฟ้าแล้วกันเนาะคนแรกนะครับก็คือ Steve Rogers หรือว่ากัปตันอเมริกานะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบเหตุบังเอิญหรือเปล่าว่าชุดของกัปตันอเมริกาก็เป็นสีฟ้านะซึ่งในซีรีส์ของชาวสีม่วงอ่ะพี่ภูมิก็มีตัวละครมาเวลที่จะเอามาเป็นตัวอย่างเหมือนกัน แล้วเขาก็มีชุดมีร่างกายที่เป็นสีม่วงเหมือนกันนะ กัปตันอเมริกาเนี่ยจะมีความเป็น military สูงนะครับก็คือตัวเขาเองก็เป็นทหารใช่ไหมก็เลยจะชอบให้มี ranking ที่ชัดเจนนะครับทำตามกฎระเบียบคำสั่งคำบังคับบัญชานะจะชูเรื่องความรับผิดชอบการปกป้องชาติยึดเอาความถูกต้องคุณธรรมความดีเป็นหลักนะครับการอยู่ในร่องในรอยนะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนดีศรีอยุธยา ก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆโดยเฉพาะเด็กๆคนรุ่นหลังนะครับซึ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างพฤติกรรมของชาวสีฟ้าที่ดีอ่ะคือมันทำให้เราเห็นภาพชาวสีฟ้าเลยนะครับ อีกคนนึงนะครับก็คือมาร์ธา สจ๊วตนะ น้องๆที่ดูอยู่อาจจะไม่รู้จักนะครับคือสมัยก่อนน่ะก็ไม่ได้นานมานี้นะครับมาร์ธา สจ๊วตเนี่ยจะจัดรายการทีวีสำหรับแม่บ้านนะครับพวกรายการสอนทำอาหารการทำงานบ้านอะไรพวกเนี้ยซึ่งยุคนึงอ่ะมาร์ธา สจ๊วตเนี่ยถือเป็นขวัญใจของเหล่าแม่บ้านชาวอเมริกันเลยนะฮะ ซึ่งคนจะมองเขาเป็นตัวอย่างของภรรยาที่ดีแม่ที่ดีนะครับมาร์ธาก็จะเป็นคนเรียบร้อย traditional ถูกต้องตามหลักประเพณีที่ดีงามนะ แล้วเขาก็จะคิดสูตรอาหารที่แบบมันตายตัว ซึ่งมันก็คือการเซตระบบ set manual ใช่ไหมแล้วก็มาทำอาหารตามสูตรนั้นน่ะในรายการของตัวเองนะครับ นี่ก็เป็น skill หลักของชาวสีฟ้าเลยนะ มาถึงจุดนี้นะครับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ของพี่ภูมินะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ follow channel Not Life Advice กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยกันนะก็เชิญได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาละครับสุดท้ายนะพี่ภูมิจะมาพูดถึงมุมมองของชาวสีฟ้าว่ามีต่อโลกอย่างไรนะฮะสมมุติว่าพี่ภูมิเป็นชาวสีฟ้าเนาะ ฉันถือว่าฉันมีความรับผิดชอบที่สูงนะฉันรู้สึกว่ามีหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็สังคมที่ฉันอาศัยอยู่ ความเป็นอยู่ที่ดีและการมีชีวิตที่มั่นคงของคนรอบตัวฉันถือเป็นเรื่องที่สำคัญฉันจะรู้อยู่เสมอว่างานที่จะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับแล้วจะหงุดหงิดมากถ้างานนั้นน่ะมันไม่เสร็จนะ ฉันจะวางแผนการใช้ชีวิตประจำวันเสมอ แล้วก็ชอบที่จะมีกิจวัตรที่เป็นรูทีนซ้ำๆกันนะครับฉันชอบที่จะคอยช่วยเหลือ support แล้วก็บริการผู้คนนะ แต่บางครั้งฉันก็รับงานมามากเกินตัวนะแล้วฉันก็ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยนะแล้วตัวฉันเองก็ปฏิเสธคนที่มาขอความช่วยเหลือไม่เป็นนะ ฉันไม่ชอบคำวิจารณ์เพราะนั่นแปลว่าฉัน fail ในหน้าที่ของฉันเองนะแล้วฉันก็ไม่ชอบเวลาผู้อื่นนะบกพร่องในหน้าที่ของตัวเองด้วย เราทุกคนน่ะล้วนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าของส่วนรวม ฉันมักจะสังเกตว่าใครมีหน้าที่อะไรมีตำแหน่งอะไรมี background มีที่มาที่ไปมีประสบการณ์ยังไงนะ แน่นอนว่าทุกคนน่ะควรจะประพฤติปฏิบัติตนให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ของตนเองนะครับ รวมถึงเรื่องมารยาทการพูดการจาด้วยนะ ฉันคาดหวังในตัวผู้อื่นว่าจะต้องมีความรับผิดชอบอะ แล้วทุกคนควรที่จะรักษาสัญญาพูดคำไหนคำนั้น มันสำคัญมากที่จะต้องขยันอดทนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมต่อสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะ ฉันเชื่อว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันได้มาโดยการทำงานหนักขยันหมั่นเพียรแล้วก็มุ่งมั่นนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะมองข้ามความพยายามของฉันไปนะ ฉันมักจะวางแผนล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นฉันเกลียดสิ่งที่มันนอกเหนือความคาดหมายอ่ะเกลียดเซอร์ไพรส์นะฮะ เกลียดการเปลี่ยนแปลงแผนไปมานะ ฉันมักจะคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็สามารถจำแนกงานออกเป็นส่วนๆเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งใดควรทำก่อนทำหลังนะครับ แล้วมันก็จะดีมากเลยถ้าคนที่จ่ายงานให้ฉันน่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือลูกค้าเนี่ยอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการอะไรต้องการให้ฉันทำอะไรให้เวลาเท่าไหร่ให้ทรัพยากรให้เงินงบประมาณเท่าไหร่นะให้ฉันมีอำนาจควบคุมแล้วก็ตัดสินใจขนาดไหนนะครับแล้วฉันต้องไปประสานงานกับใครนะ อีกหนึ่งพรสวรรค์ของฉันคือการคิดระบบการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นพวกระบบ ไอ เอส โอ หรือว่าสูตรการทำอาหารในครัวนะครับ สูตรการทำงานที่ตายตัวเนี่ยมันจะช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วฉันก็จะคอยสะสมประสบการณ์การทำงานการใช้ชีวิตเนี่ยเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้นะ ในการทำงานเนี่ยฉันมักจะมองหาแนวทางที่ดีที่สุดเสมอนะครับที่มีประสิทธิภาพที่สุด รวดเร็วที่สุด ฉันเกลียดการสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุอะ แล้วก็ฉันตัดสินใจสิ่งต่างๆโดยใช้ประสบการณ์ที่เรียนรู้สะสมมานะ ทุกอย่างในโลกนี้มันล้วนเคยมีคนทำมาก่อนแล้วทั้งนั้นน่ะเพียงแค่เราเดินตามทางที่เขาถางไว้ก็พอนะครับ จะไปเปลี่ยนแปลงให้มันเสี่ยงเปล่าๆทำไมนะ วิธีเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วนะมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะครับแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ proven ว่าดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่าถ้ามีวิธีที่ดีกว่าก็ลองเสนอมาแล้วกันแต่ต้องมีผลลัพธ์ที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วเท่านั้นนะครับฉันถึงจะยอมรับนะ ตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวเลี้ยงฉันมายังไงฉันก็จะใช้ชีวิตที่เหลือแบบนั้นนะครับ ฉันจะจดจำช่วงเวลาดีๆที่มีกับครอบครัวเพื่อนฝูงได้อย่างแม่นยำนะ แล้วก็สิ่งที่มันสำคัญกับเพื่อนๆอ่ะมันก็สำคัญสำหรับฉันเหมือนกัน ฉันไม่เคยพลาดงานสำคัญสำคัญเช่นงานวันเกิดงานแต่งงานวันรับปริญญาเลยนะ สิ่งที่ชาวสีฟ้าต้องการจากผู้อื่นนะครับ ฉันอยากได้คำชมเบาๆแค่คำขอบคุณเล็กๆก็เพียงพอแล้วนะ ฉันจะรู้สึกดีมากเวลาที่เพื่อนร่วมงานทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถึงที่สุดนะครับรักษาคำพูดส่งงานตรงเวลาเพราะมันแสดงให้ฉันเห็นว่าพวกเขาอ่ะให้ความเคารพต่อฉันนะ แล้วฉันก็ชอบเวลาที่มีคนมาถามความคิดเห็นนะครับขอให้ฉันช่วยเหลือหรือให้ฉันมีส่วนร่วมในงานต่างๆเนาะ สิ่งที่ผู้อื่นมองชาวสีฟ้านะก็จะมองว่า ฉันเนี่ยมีความเป็นระเบียบมีน้ำจิตน้ำใจมีความรับผิดชอบสูงเอาการเอางานซื่อสัตย์นะครับพวกเขาจะรู้สึกว่าฉันแบบพึ่งได้และจะให้ความไว้วางใจฉันในการทำงานและจะรู้ว่าฉันน่ะจะช่วยงานได้เสมอนะ แต่บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็จะคิดว่าฉันเที่ยงตรงเป็นไม้บรรทัดเกินไปนะ ปฏิบัติตามกฎเกินไปนะครับ บางครั้งก็เหมือนว่าฉันไม่กล้าเสี่ยงไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะทั้งๆที่บางทีฉันก็ support ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเหมือนกันนะครับ โดยรวมเนี่ยคนก็จะมองฉันว่าเป็น good citizen หรือว่าคนดีศรีอยุธยา เอาละครับทั้งหมดมันก็คือทุกมิติของชาวสีฟ้าเนาะซีรีส์ของชาวสีฟ้าหรือว่า Sentinel เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พี่ภูมิหวังว่าชาวสีฟ้าจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะครับส่วนชาวสีอื่นที่ดูอยู่ก็จะได้เข้าใจความเป็นชาวสีฟ้าได้มากขึ้นด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยพี่ภูมิจะมาเริ่มซีรีส์ของชาวสีม่วงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนพี่ภูมิไปแล้ว